สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบหก เดือนโนเดือนเอียงก็เดือนหนึ่งอะจ้ะ พี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกที่ข่อยลงมาทะเลสาบ พอมาเจอฝูงหงส์พี่น้อง นี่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 แล้วมื้อนี้มีแดดด้วยจ้ะ หนาวพี่น้องหนาวติดลบสี่องศาตอนนี้ นี่นี่นี่ข่อยจะมาเบิ่งโอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยเล่นนะ <laughs> เด็กน้อยเล่นนะนี่พี่น้องขาเด็กน้อยเล่นนะ เฮ้ย เด็กน้อยเล่นน้ำแข็ง พูนเหรอข้อยก็บ่อยากให้กล้องเขาไปถือเพิ่น ว้าว โอ้ยซะฟลอต พี่น้องจ้ามาเจอ ครอบครัวหงส์หงส์หงส์ โอ้วายนายนายนายสวยสวยสวย โอ้ย บ่ทันได้ใหญ่พี่น้องบ่ทันได้ใหญ่ตัวสีเทาก็มีค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยโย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 ย โอเค สวยอ่ะพี่น้องนี่นี่ไฮ อุ้ยอ่ะ อือหือ มื้อนี้มีแดดพี่น้อง มื้อนี้มีแดดแต่ว่านั่นหลายจ้ะ แต่ว่าหนาวหลายพี่น้องตอนนี้ลบลบสี่องศาเด้อค่ะพี่น้องคะ มาเจอฝูงหงส์ที่ใกล้บ้านที่สุด เด็กน้อยเล่นน้ำแข็งตามตามอยู่โอ้บ่จักหนาวนะเจ้าแม่ โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยเล่นน้ำแข็งตามตามอยู่เด็กน้อยแม่ บ่ให้เข้ากล้องพี่น้องบ่ได้บ่ได้ โอ้ยดูดูสวยสวยสวยพี่น้องเอ้ย เออบ้านทุกข่อยหิมะบ่หลายเด้อพี่น้องแต่หนาวเด้อค่ะเด้อ หนาวคักหนาวแน่เมื่อคืนนี่ลบห้าไอ้เจ็ดถึงสิบองศาพี่น้องตอนนี้เหลือสี่องศาเด้อค่ะเด้อ โอ้ยมาเจอฝูงหงส์ครอบครัวหงส์ตัวสีเทาก็มีพี่น้องลูกๆเขาน่ะ ตัวลูกมันเป็นสีเทาเห็นสีเทาสองโตน่ะ นี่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 เห็นปะเจ้าว่ากล้องข่อยชัดหรือว่าชัดดอกมื้อนี้เจ้าว่าเป็นหยัง กล้องเจ้าว่าเป็นไรนะจ๊ะเฮ้ย โอ้ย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 นี่สวยไหมสวยไหมโอ้เด็กน้อยคนนี้มาเล่นไหม เล่นน้ำแข็งยังคักเลย บ่ได้อยู่ไกลเด้คือเป็นทรงนี่ โอ้ย โอ้สวยอ่ะ ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งพอบางๆล่ะพี่น้อง น้ำแข็งพอบางๆนี่แหละอืมอืมโอ้ยอืมอืมอืมโอ้ยย่านเกือบเปียกอืมอืมเปียกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำแข็งละลายตกลมโอ้ยอืมอืมเพิ่งจะมาเจอพวกเจ้า ครอบครัวใหญ่อยู่ตัวนี่เด้สิบโตเลยพี่น้องสิบตัว ครอบครัวนี่สิบตัว โอ้ย สวยจังหืมสวัสดีจ้าเด็กๆ โอ้ยพวกเจ้าสบายดีบ่นี่อืมน้องๆคนนี้เล่นน้ำแข็งพัวพัวอยู่วันนี้หงส์ก็เลยย้านน่ะพี่น้อง หงส์ย้านเบิ่งแหน่เออเพิ่นระวังโตเพิ่นสิบ่เป็นธรรมชาติเลยสิบ่กินอาหารนะแม่น่ะระวังโตละอืมอืมโอ้ยเล่นน้ำแข็งพัวพัวเลยม่วนม่วนให้ <laughs> ถ้าน้องหงส์ย้านมานี่หงส์ย้านคนขี้มึนหงส์ย้านคนขี้ดื้ออืมอืมพี่น้องอากาศเนาะจ้ะเนาะอากาศเนี่ยโอ้โอ้อ่า <laughs> อุ้ยหนาว ว้าวมากแล้วนะสัตว์เล่นพวกพวก เห็นไหม พี่น้องเด็กน้อยมันไปใส่บ่ได้เนาะ ตาม <laughs> อุ้ยเล่นกันหนาเลยเพื่อนเนี่ยอ้าวซัดลงไป ซัดลงไป โอ้โห ฮะ เฮ้ยเนาะอืมอืม อืม โอ้โหโอ้ ยมันเก่งคักเนาะ ยกน้ำแข็งแผ่นใหญ่ๆขึ้นมาโยนตามตามตามนะ โอ้ยหนาวพี่น้อง ใส่เสื้อกันหนาวแต่ว่าบักสองโตสามโตเด้นี่ สิได้แล่นขึ้นรถเลยต้องมาใหม่ แต่ไปวอร์มร่างกายใหม่พี่น้อง โอ้ยนะ โอ้ย หนาว หนาวหนาวหนาว อืม โอ้ อ่านไปแล้วไปแล้ว เพิ่นพากันย้านเด็กน้อยแหมพี่น้องว่าหั้นแหมเพิ่นย้าน เออตั้งหน้าลงไปล่ะ สงสัยสิพากันไปที่ลึกลึกลึกไกลไกลคน โอ้ยพี่น้องเพิ่นย่างเทิงอยู่เทิงน้ำแข็งแล้วพี่น้องเห็นบ่โตน้ำหน้าน่ะ โตน้ำหน้ายังเป็นเด็กน้อยอยู่พี่น้องเพิ่นน่ะสีเทาๆอยู่นั่นแหม โอ้ยเนาะหนาวเย็นเด้ นั่นนั่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้หิมะเออเฮ็ดให้อิหยังก็เฮ็ดเฮ็ดให้น้ำแข็งแตกอะพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำแข็งแตกให้เป็นทางย่างไปได้ลอยไปได้เห็นไหมดู ดูดูเฮ็ดให้น้ำแข็งแตก พยายามเฮ็ดให้น้ำแข็งแตกอืม อืม อืม เห็นไหมตัวสีเทาน่ะพี่น้องเพิ่นพยายามเฮ็ดให้น้ำแข็งแตก แล้วเพิ่นจั่งสิไปได้นะ บ่ซั้นก็สิติดอยู่ อ่ะ สองโตน่ะไปบ่ได้เลยน่ะติดติดน้ำแข็งพี่น้อง สิย่างไปไสเธอ เธอสิย่างไปไสเธอเฮ็ดให้น้ำแข็งแตกอ่ะนะ น้ำแข็งที่มันบ่ทันได้แข็งคัก อ่ะ โอ้ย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 ข่อยหนาว อ่าข่อยหนาวข่อยหนาวข่อยหนาว อืม อืม เบิ่งนะพี่น้องสองโตไปบ่ได้ อุ้ยโอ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 ้ย อืม เพิ่นเฮ็ดน้ำแข็งเพิ่นน้ำแข็งหม้องหม้องบางหม้องมันก็หนาหนาข้อยเว้าบ่ถูก <laughs> ปากข้อยก็แข็ง ไปนำอันนั้นดูดูพี่น้องเบิ่งเบิ่งน่ะเพิ่นพยายามเฮ็ดให้น้ำแข็งแตกเด้อจ้ะเพิ่นจั่งสิไปได้ น่ะเห็นบ่กระดึบกระดึบเห็นค่ะ อ่ะ อ่ะเอา คือซูมบ่ได้คือซูมเต็มที่แล้ว มึงพี่น้อง อ่ะเฮ็ดแฮงๆแฮงๆนั่นเห็นบ่ มันสิค่อยๆกระดึบกระดึบไปแล้วเพิ่นสิเฮ็ดให้เจ้าของอั่น นั่นเอาร่างเอาร่างกายเจ้าของทับแหม เอาหม้องนี้หยอกกัน <laughs> เอาเอาอย่าไปเฮ็ดเด็กน้อยอย่าไปหยอกเด็กน้อย บ่มีหม้องไปอะพี่น้องเห็นบ่มันเป็นน้ำแข็งหมดเขาไปบ่ได้จ้ะ เออเหลือแต่หม้องนี้ล่ะน้ำแข็งยังบางๆอยู่นี่เห็นบ่ตอนนั้นเห็นบ่ตอนนั้นเฮ็ดน่ะเห็นบ่ น่ะ อุ้ย โอ้ย